สวัสดีผู้ชมท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับเครื่องบิน F-16C นะครับ โอเค คลิปนี้เราก็จะมาติดเครื่องนะครับ ให้กับเจ้าเครื่องบินลำนี้กัน ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป Introduction นะครับ ซึ่งเป็นคลิปแนะนำส่วนประกอบห้องนักบินนะครับ ก็ให้ไปดูก่อน เพราะไม่งั้น การงมหาสวิตช์อ่ะคุณจะหายากนะครับ มันจะงง งั้นหลักๆอ่ะมันคือการทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้ดูการตั้งปุ่มคีย์ก็ไปดูซะนะครับ เพราะมันได้ใช้ทั้งหมดอยู่แล้ว โอเค มาที่ตัวเครื่องนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันนะครับ ก็มองที่ด้านล่างซ้ายนะครับ Electric Power นะครับ เปิดแบตเตอรี่นะครับ ปุ๊บ กดหนึ่งกึ๊กเนี่ย มันจะเป็นแค่การเปิดแบตเฉยๆนะครับ ยังไม่ต่อไฟเข้าตัวเครื่องโดยตรง ก็ให้กดไปที่ Main Power นะครับ ใช้การคลิกขวานะครับ ทั้งสองครั้งเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ start เพื่อให้เครื่องบินมีระบบไฟแล้วเราจะรันระบบอื่นต่อนะครับ คุณเห็นว่าปกติถ้าเป็นลำอื่นคุณจะต้องสับ สวิตช์เชื้อเพลิงวาล์วพวกนี้แต่ว่า F-16 จะไม่มีนะมันจะเป็นอัตโนมัติให้ คุณจะเห็นว่าเราสับแบตเตอรี่แล้วเราก็จะสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ มันจะไม่มีสวิตช์ เชื้อเพลิงให้นะครับ ปกติมันก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่ามัน จัดการให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ main power แล้วก็ starter ได้เลย แต่ก่อน starter นั้นผมขอปิดฝา canopy ก่อนไม่งั้นเสียงมันจะดังมากนะครับ กด Ctrl C นะครับเลื่อนลงมาจริงๆมันจะมีสวิตช์ซ่อนอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ ลงมาสุดแล้วก็พับ ตัวสีเหลืองนี่เข้าไปนะครับเป็นการล็อกนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ Jet Fuel นะครับ Jet Starter นะครับ ไปที่ 2 นะครับ พอคุณสับแล้วเนี่ย ให้ดูรอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องมันจะวิ่งขึ้นไปถึง 20 นะครับ พอถึง 20 แล้วเนี่ย ให้คุณปลด Throttle นะครับ เป็น Idle นะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ททันที โอเค ถึง 20 แล้วนะครับ ก็ กด Throttle ไป Idle นะครับ เครื่องก็สตาร์ทต่อ โอเค ตอนนี้เครื่องยนต์ก็สตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ รอบเครื่องจะอยู่ที่ 60 RPM นะครับ แล้วก็มุมสันดาปท้ายเปิดสูงสุด สิ่งที่เราจะทำถัดมานะครับ ก็คือ เราทำการเปิดระบบ avionics ของในเครื่องบินนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็เปิด MMC นะครับ SC SATA FFD UFC นะครับ Map นะครับ GPS Data Link พอเปิดแล้วเนี่ยกูก็จะเห็นว่าจอมันทำงานแล้วนะครับปุ๊บปุ๊บทั้งหมด ทำการเปิด HUD นะครับ หมุนเครื่องหมาย symbol ขึ้นนะครับปุ๊บ HUD ก็จะขึ้นมา โอเค ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ เราจะทำการ alignment นะครับ ให้กับเครื่องบินลำนี้นะครับ ซึ่งมันจะสำคัญมากๆ มันสำคัญยังไงนะครับ ถ้าคุณ alignment ไม่สำเร็จนะครับ INS alignment พลาด ระบบอาวุธก็จะเพี้ยนนะครับ ระบบ navigation นะครับ ระบบเดินทาง data link นะครับ มันก็คือจะเพี้ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ นั้นมันจะสำคัญในการทำให้เครื่องบิน alignment ให้สำเร็จนะครับ ซึ่งใน F-16 เนี่ยจะมี alignment อยู่ 2 โหมด ก็คือ Straight Heading กับ alignment norm นะครับ ตัวคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้ alignment norm นะครับ normal ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 8 นาทีนะครับในการทำให้สำเร็จ ก็สับสวิตช์ alignment นะครับคลิกขวาไปที่ normal นะครับ โอเค พอคุณหมุนแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่า IS จะเริ่มวิ่งนะครับ pause ก่อนนะครับ ก็เลขชุดแรกนะครับ เลข 3 ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเวลานะครับ นับเวลาให้เลข 2 หลักข้างหน้าคือนาทีนะ ข้างหลังเป็น หลัก 10 second นะครับ ส่วน slash ข้างหลังนี้นะครับ ที่เป็น 96 เนี่ยตัวเลขนี้มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ มันไม่ใช่เลขเวลา แต่มันเป็นเลขที่บอกว่า ตอนนี้INS เนี่ย มัน alignment ไปถึงไหนแล้วนะครับ ถึงระดับไหน ถึงระดับใช้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าคุณสับต่อ alignment เนี่ยไปที่ nav นะครับ ในตามค่าต่างๆเนี่ยมันก็จะมีผลไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง คุณจะรู้ได้ไงว่า alignment มันเสร็จแล้วนะครับ ไม่ใช่ดูแค่นาฬิกานะครับ ดูตัวเลขนี้นะเป็นหลัก ถ้าเลขตัวนี้มันอยู่ที่ 10 หรือ 06 นะครับ ก็คือ alignment สำเร็จนะครับ พอมันสำเร็จเนี่ย มันจะมีคำว่า ready นะครับ RDY นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กระพริบนะครับ ถ้ามันขึ้นโชว์ค้างคือมันยังไม่สำเร็จ แต่ถ้ามันกระพริบก็คือเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งถัดมานะครับ ซึ่งจะสำคัญนะครับ คือการยืนยันตำแหน่งปัจจุบันของตัวเองนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยมันใส่ค่าตัวเลข ที่เป็นตำแหน่งลัดลองมาให้แล้ว ก็เราไม่ต้องใส่แต่บางทีเนี่ยมันไม่ได้ใส่มาหรือตำแหน่งมันเพี้ยนนะครับ เราก็ทำการพิมพ์แก้ไขเองนะครับ C altitude นะครับ ความสูงปัจจุบันของเราจากระดับน้ำทะเลก็ด้วยนะครับ แล้วก็ turn to heading นะครับ ก็อันนี้ส่วนใหญ่จะอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ มันไม่ต้องทำอะไร ในกรณีนี้มันใส่ตัวเลขพิกัดมาให้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือทำการยืนยันนะครับ การใส่พิกัดเข้าไปนะครับ และทำการยืนยันนะครับ คุณจะมีเวลาอยู่ประมาณ2นาทีนะครับ ในการทำให้สำเร็จนะครับ ถ้าทำไม่สำเร็จก็ทำใหม่นะครับ เพราะว่า INS มันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ2นาทีมันทันอยู่แล้วกดแป๊บเดียวนะครับ ไม่นาน กรณีนี้มาใส่มาแล้วนะครับ เราก็ทำการกด enter นะครับ ยืนยันหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะยืนยันลัดไปแล้ว เรายืนยันลองต่อนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วกด enter 2 ทีนะครับปุ๊บปุ๊บคราวนี้มันก็ เคาน์เตอร์เข้าใจแล้วว่าโอเค นี่คือตำแหน่งของเราปัจจุบันมันยืนยันแล้ว โอเค ระหว่างรอ alignment นะครับ เราก็ทำการเปิดระบบต่างๆ เนาะ ก็ ADI นะครับ ตัวสำรองนะครับ ปิดนะครับ ให้เปิดมานะครับ แล้วก็ตั้งให้มันตรงซะ แผง SSSR นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เปิด power ให้มันนะครับ ถ้าคุณติด port ใต้เครื่องนะครับ ก็เปิด power ให้มันไป แต่นี้เราไม่มีนะ ก็เปิด FCR นะครับ Radar Altitude นะครับ โอเคทางซ้ายนะครับ Exterior Light ผมก็จะเปิดเอาไว้นะครับ เป็น all นะครับ อันนี้เป็น steady แล้วก็เปิดแสงนะครับให้สุดปุ๊บ ไม่ทำงาน เอาเป็น normal ก็ได้ แล้วมันก็ทำงานแล้ว ไฟสวยงามช่างมัน ถัดมานะครับ เปิดวิทยุ UHF นะครับ เป็น main นะครับ เปิด power ให้กับ RWR นะครับ เปิดระบบ counter measure นะครับ jammer RWR นะครับ power ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดไปให้หมดนะครับ อย่าสับสวิตช์เจ็ตนะ ไม่งั้นออกไปทั้งลำเลยนะครับ จากนั้นก็สับโหมดนะไปที่ manual นะครับ arm ejection seat ลงนะครับ parking brake นะครับเซตไปที่ anti skid นะครับ แต่ถ้าเราจอดอยู่แล้วไม่อยากให้มันขยับก็ parking ไป โอเค มันก็หมดแล้วแหละที่เราเปิดนะครับ จริงๆคุณระหว่างนี้คุณสามารถ test ระบบต่างๆของตัวเครื่องได้นะ ผ่านข้างหลังนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเร่งเวลานะครับ เพื่อให้มัน alignment สำเร็จนะครับ โอเค ตอนนี้ alignment นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขึ้นดีนะครับ ก็มันจะขึ้นที่จอทางซ้ายไอ้ทางขวานี่แล้วก็ที่ HUD นะครับแป๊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 บแต่ผมจะให้มันอยู่ที่ 6 นะครับ ก็รออีกหน่อยนึงนะครับ เร่งเวลา อ่ะโอเค อยู่ที่ 6 แล้วนะครับ ก็มาที่ INS นะครับ แล้วก็สับสวิตช์ไปที่ nav นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เปิด power นะครับ ให้กับ MIS นะครับ ไปที่ on มาคือ data link ของเรา แล้วก็มาเป็นตัวรับTACAN อะไรต่างๆด้วยนะครับ ถ้าอะไรไม่สำเร็จ alignment ไม่สำเร็จแล้วไปเปิดสวิตช์ตัว MIS นะครับ data link จะไม่ทำงานนะครับ เนี่ย มันจะหายไปนะครับ มันจะไม่โชว์ทั้งหมดเลย นะครับ XM เราเปิดเป็นลิงก์16 นะครับ โอเค แล้วก็นอกจากนี้ถ้าไม่สำเร็จอีกเนี่ย ไอตัว เข็ม nav ข้างล่างนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็น off นะครับ มันจะ error นะครับ มันจะไม่แสดงพิกัด แล้วก็ตำแหน่ง ทิศทางระยะทางต่างๆให้นะครับ มันจะไม่ทำงานเลยนั่นเอง โอเค ก็เช็คอีกทีนึงเสร็จหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเราก็เปิด Taxi Light นะครับ ปึ๊บ แล้วกดปุ่ม Nose Wheel นะครับ เท่านี้ก็พร้อมที่จะแท็กซี่แล้วไป Take Off นะครับ โอเค ก็ขั้นตอนการติดเครื่องของ S6 นะครับ มีคร่าวๆนะครับ มานี้นะครับ ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ หลักๆที่ต้องระวังคือการ alignment นะครับ ถ้าคุณทำพลาดทำไม่สำเร็จนะครับ ให้ปิด alignment นะครับ INS เนี่ยลงไปนะครับ สัก 10 วิ 20 วิ แล้วก็เปิดมันใหม่นะครับ ทำรีขั้นตอนใหม่ทีนึง คือถ้าทำไม่สำเร็จระบบต่างๆก็จะล่มนะครับ มันจะเพี้ยนนะครับ ตามที่ผมแจ้งไป โอเค งั้นคลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้ครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ